สวัสดีครับ มาอยู่กับพวกเรา The Glory Game วันนี้หัวข้อในการพูดคุยของพวกเราจะเป็นอะไรที่เราไม่ค่อยได้ทำสักเท่าไหร่ ที่อาจจะมีคนที่ชื่นชอบอยู่บ้าง สำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะพูดถึงการมาถึงของ miHoYo miHoYo หนึ่งในผู้พัฒนาที่มีแรงขับเคลื่อนที่ชัดเจน และมาเขย่าวงการเกมที่มีการเดินทางที่ไม่ธรรมดา โดยตอนเริ่มแรกบริษัทถูกก่อตั้งขึ้นโดยบัณฑิต สาม คน นั่นคือแฉฮาวยู่ หลิวเว่ย และหลัวยู่หาว จากมหาวิทยาลัยเซียงไฮ้เจียงทง แล้วก็ในชื่อเรียกภาษาจีนต่างๆ ถ้าผมออกเสียงผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มนักศึกษาที่มีความเชื่อและความชอบอะไรที่เหมือนเหมือนกัน ในเทคโนโลยีและวัฒนธรรมของอนิเมะ การ์ตูนและเกม รวมตัวกันก่อตั้งเป็นบริษัท miHoYo ในปี สองพันสิบสอง และทั้ง สาม คนเรียกตัวเองว่าโอตาคุ จึงเป็นที่มาของสโลแกนประจำบริษัท Tech Otaku Save the World เราจะย้อนกลับไปซะหน่อยก่อนที่จะเป็น miHoYo พวกเขาทั้งสามไม่ได้เริ่มสร้างเกมตั้งแต่แรก พวกเขาได้เริ่มทำงานร่วมกัน ทำสิ่งต่างๆ ก่อนที่สุดท้ายในปี สองพันสิบ ได้ร่วมกันพัฒนา Misato Engine หรือ Misato ทู ดี ที่ใช้พัฒนาเกม Isometric ใน Flash Player เพื่อพัฒนาเกมเข้าแข่งขันในงานประกวด China Game Develop Conference ก่อนจะได้รับรางวัลชนะเลิศ และรางวัลจากซานดาเกม ก่อนที่จะถูกซานดาเกมนี่แหละ จ้างให้พัฒนาเกมของพวกเขาในชื่อ Bubble Hero แล้วก็เกริ่นเกี่ยวกับ miHoYo กันมาพอสมควรแล้ว งั้นก็ขอนอกเรื่องกันนิดหน่อย กับความเป็นโอตาคุตัวจริงของพวกเขา โดยชื่อของ Misato Engine หรือ Misato ทู ดี พวกเขาได้รับแรงบันดาลใจจากตัวละครใน อีวาเกเลียน คัตสึรางิ มิซาโตะ เรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจในการตั้งชื่อที่น่าสนใจเอามากๆ ต่อมาในปี สองพันสิบเอ็ด ทีมงานของ miHoYo ตอนนั้น ได้ฟอร์มทีมขึ้นและเปิดตัวเกม Fly Me to the Moon ในฐานะนักพัฒนาเกมอิสระ ที่เกมก็ไม่ได้รับกระแสตอบรับที่มากนัก แต่ก็ถือว่าเป็นตัวเกมแรกของพวกเขาในการเป็นนักพัฒนาเกม และในปีเดียวกันนั้นก็มีเหตุการณ์ที่แสดงถึงจุดยืนและความชื่นชอบของ miHoYo ที่พวกเขาได้แสดงออกให้คนภายนอกได้เห็น ในงานแข่งขันผู้ประกอบการ ที่ในตอนนั้นสำหรับ miHoYo ก็ยังคงเป็น miHoYo Startup Team ได้มีหลิวเว่ยได้ขึ้นไปพูดนำเสนอเกี่ยวกับ Startup Team ของพวกเขา โดยในงานนั้นหลิวเว่ยก็ได้พูดสิ่งต่างๆมากมาย โดยเนื้อหาใจความหลักๆ พวกเขาได้พูดถึงพลังของเหล่าโอตาคุจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในตลาดเกม และยังมองกระแสของตลาดเกมมือถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ในอนาคต แต่ในตอนนั้นผู้คนก็ยังไม่เข้าใจในสิ่งที่พวกเขาพูดและต่างหัวเราะพวกเขา กรรมการได้บอกกับพวกเขาว่า เอาตรงๆนะ ผมไม่เข้าใจเรื่องโอตาคุที่คุณพูดเลย สิ่งที่พูดนำเสนอในวันนี้มันทำไม่ได้หรอก โอตาคุที่คุณพูดถึงอ่ะมันเฉพาะกลุ่มมากเกินไป คำพูดหนึ่งของหนึ่งในคณะกรรมการ แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังเดินหน้าทำสิ่งที่ตนเองชื่นชอบต่อไป เวลาล่วงเลยไปไม่นานครับในปี สองพันสิบสอง miHoYo ก็ได้จดทะเบียนเป็นบริษัทอย่างเป็นทางการ และได้เปิดตัวเกมมือถือ ฮงไคกาคุเอ็น เกมมือถือ side-scrolling shooter ยิงซอมบี้ ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Revelation Persona Lollipop Chainsaw และ High School of the Dead แต่ว่าก็มีปัญหามากมาย ก่อนที่ตัวเกมจะลงก็ติดปัญหาเรื่องของกฎต่างๆ แต่สุดท้ายทีมงานก็แก้จนตัวเกมลงให้กับมือถือเครื่องต่างๆได้ ลากต่อยาวนานมาถึงปี สองพันสิบสี่ ท่ามกลางความหมิ่นเหม่ที่ miHoYo ตอนนั้นจะล้มละลาย เนื่องจากพวกเขาไม่มีเงินทุนมากพอ หรือรายได้ที่รับจากเกมที่แล้วนั้นมันไม่มากพอ ในที่สุดทีมพัฒนาก็ได้เรียนรู้โมเดลการสร้างรายได้จากเกม Puzzle and Dragon เกมมือถือเกมแรกที่สามารถทำรายได้ทะลุ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐได้สำเร็จ และเปิดให้บริการ ฮงไคกาคุเอ็น ทู จุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการหันมาทำโมเดลเกมกาชา ซึ่งทำให้เกมฮงไคกาคุเอ็น ทู กลายเป็นเกมติดท็อป สิบ Grossing ในจีนทันที และได้เปิดตัวทั่วโลกในเวลาต่อมาในชื่อ Gun Girls Mirage Cabin และ Gun Girl Honkai Gakuen ที่ทำให้บริษัทแจ้งเกิดอย่างเป็นทางการ และในปีเดียวกันนี้ ทางทีมงานก็ได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ โดยเริ่มพัฒนา engine เกมตัวใหม่ เพื่อรองรับเกมใหม่ของพวกเขา ที่สามารถใช้แสดงโมเดล ทรี ดี ฟิสิกส์ แสงสีเสียง ให้เหมาะสมกับเกมที่พวกเขาจะทำ ได้ทั้งแบบ Real Time และ Pre-Rendering และเขาก็ยังไปศึกษาการทำ ทรี ดี Cel Shade จากเกม Guilty Gear ซึ่งทำให้พวกเขาวุ่นๆยาวไปจนถึงปี สองพันสิบห้า และในปี สองพันสิบหก Honkai Impact ทรี ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ และด้วยคุณภาพเกมที่ยอดเยี่ยม และ gameplay ที่ถูกออกแบบมาให้เล่นบนมือถือได้อย่างไหลลื่น รวมถึงการต่อสู้ต่างๆก็สนุก ทำให้เกมได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ที่สำหรับตัวเกมได้รับแรงบันดาลใจมาจาก สอง เกมดัง อย่าง Bayonetta และ Devil May Cry ที่เราเรียกได้ว่าเป็นเกมแรกที่ทำให้คนจากต่างแดน นอกจากจีน ได้รู้จักกับนักพัฒนาเกมอย่าง miHoYo ได้อย่างเต็มปาก เปิดตลาดทั่วโลกให้กับพวกเขา ก่อนที่ในปี สองพันสิบเก้า Honkai Impact ทรี จะ port ลงให้กับเวอร์ชัน พี ซี และอีกอย่างในปี สองพันสิบหก พวกเขาก็ได้ซุ่มเตรียมพัฒนาเกมหนึ่งเกมอยู่ หลังจากนั้นพวกเขาก็ไปทำเกม Tear of Themis เป็นเกมแนวจีบหนุ่มที่ได้เปิดตัวบนแพลตฟอร์มมือถือในปี สองพันยี่สิบ และสำหรับต่อจากนี้ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการพุ่งขึ้นอย่างสูงของพวกเขาในปี สองพันยี่สิบ เกมที่แอบพัฒนาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ที่ช่วงเริ่มพัฒนา ทีมงานได้ลองหาไอเดียใหม่ๆในการพัฒนา โดยพวกเขาพยายามคิดว่าเกมอะไรที่พวกเขานั้นอยากจะเล่นมากที่สุด สุดท้ายก็ได้ข้อสรุปร่วมกันว่าพวกเขานั้นอยากได้เกมแบบ Open World ในรูปแบบของพวกเขา หลังจากนั้นพวกเขาได้ลองเริ่มพัฒนา ไม่นานพวกเขาก็รับรู้ว่าการสร้างเกม Open World ไม่ได้เป็นสิ่งที่ง่ายอย่างที่พวกเขาคิด หลายสิ่งหลายอย่างยังดูไม่เข้าที่และยังไม่ลงตัว พวกเขาได้ลองไปเล่นเกม Open World หลายๆเกม เพื่อจะเจออะไรที่เป็นแรงบันดาลใจ หรือระบบอะไรที่พอที่สามารถนำไปเป็นแบบอย่างในเกมของพวกเขาได้ แต่หลายเกมก็ยังดูไม่เข้ากับเกมที่พวกเขาตั้งใจจะพัฒนาสักเท่าไหร่ จนกระทั่งไช่ฮาวหยูได้ลองเล่น The Legend of Zelda Breath of the Wild นี่แหละคือสิ่งที่เติมเต็มในส่วนที่พวกเขาต้องการ และได้นำมาพูดคุยกับทีมงานของพวกเขา สุดท้ายเกมก็ได้พัฒนาต่อไป เกิดมาเป็นเกม Genshin Impact ที่เปิดให้บริการทั่วโลกที่เราแทบจะเรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์เกมในรอบหลายปี ที่ทำให้คนมาสนใจเกมและเล่นเกมมากขึ้น เนื่องจากระบบหลายอย่างมันลงตัว รวมถึงความสะดวกสบายในการเล่นที่สามารถเล่น cross platform ทั้งบนมือถือ คอนโซล หรือบน พี ซี ได้ และแน่นอนครับ miHoYo ก็กวาดรายได้ไปเต็มๆ พร้อมกับระบบกาชาที่เรารัก ที่ต่อมาในเวลานั้นไม่นาน ก็เกิดเป็นกระแสเกม Genshin Impact มีเกมที่มีรูปแบบการตลาด และเกมที่เล่นคล้ายกัน ออกตามมาจำนวนมาก ประกอบกับเป็นช่วงการมาถึงของยุคเกมกาชาด้วยพอดี ในตอนนี้ไม่มีอะไรฉุด miHoYo อยู่อีกต่อไป พวกเขาประสบความสำเร็จทั้งในตลาดจีนและทั่วโลก ขึ้นแท่นเป็นบริษัทพัฒนาเกมยักษ์ใหญ่ได้อย่างเต็มตัว และในปี สองพันยี่สิบสอง miHoYo เปิดแบรนด์ใหม่ที่มีสาขาในหลาย ๆ ประเทศ โดยใช้ชื่อว่า HoYoverse ที่ใช้ทำตลาดในต่างประเทศ ก่อนที่ปี สองพันยี่สิบสาม จะเข็น Honkai Star Rail เกม Turn-Based อาร์ พี จี ออกมาให้เราเล่นกัน โดยเปิดบริการทั่วโลก ที่เกมได้รับแรงบันดาลใจมาจากหลายเกม หนึ่งในนั้นคือ Persona ที่ถึงแม้จะไม่ได้ดังเท่า Genshin Impact แต่ก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก ได้รับความนิยมในหมู่คนเล่นเกม ที่ถือว่าสำหรับเกมเป็นเกมประเภทเฉพาะกลุ่มพอสมควร แต่ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเหมือนกัน และในปี สองพันยี่สิบสี่ Zenless Zone Zero ก็เตรียมเปิดให้บริการ ในตอนที่คลิปนี้ลงคงได้เล่นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็เช่นกันที่เฝ้ารอเกมนี้อยู่นานมากๆ ก็คงนั่งเล่นเกมนี้อยู่เหมือนกัน สำหรับผู้พัฒนากลุ่มหนึ่งที่มีทั้งจุดยืน ความเชื่อและความชอบที่ชัดเจนเป็นของตัวเอง ที่พร้อมจะนำเสนอผลงานในรูปแบบใหม่ๆ ที่เป็นแบบฉบับที่พวกเขาชื่นชอบ นำเสนอออกมาได้อย่างน่าสนใจ และมีการมองภาพใหญ่ที่มองถึงอนาคตสำหรับเกมมือถือและเครื่องเกมต่างๆ สำหรับ miHoYo ที่ก่อตั้งขึ้นมาเขย่าทั้งวงการเกม ด้วยเกมที่พวกเขาพัฒนา เราคงต้องรอดูกันต่อไปว่าในอนาคตพวกเขาจะไปในทิศทางไหน ด้วยความชื่นชอบของพวกเขา ด้วยความเป็นโอตาคุ พร้อมกับสโลแกนของทีมงาน Tech Otaku Save the World เอาละครับจบกันไปแล้วใครมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ถ้าหากผมออกเสียงคำไหนผิด หรือว่ามีภาษาจีนที่ผมออกเสียงผิด ก็ขออภัยด้วยนะครับ และก็ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ